Acer Aspire Vero สเปคดีบอดี้รักโลกซื้อมาใช้ยังไงก็คุ้ม เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินนะคะ เกี่ยวกับการรณรงค์การลดใช้พลาสติกนะ หรือว่าวิธีการรักโลกมานานมาก แต่ใครจะคิดล่ะคะว่าการใช้โน้ตบุ๊กเนี่ยก็เป็นการรักโลกไปในตัวได้อีกด้วย เดี๋ยววันนี้นะคะครีมจะพาเพื่อนๆไปดูโน้ตบุ๊กที่มีบอดี้รักโลกนั่นเองค่ะ โดยเขาเนี่ยได้นำวัสดุต่างๆมารีไซเคิลนะคะกับ Acer Aspire Vero นั่นเองค่ะ ว่ามีดีไซน์และมีสเปคยังไงจะเหมาะกับคนที่ชอบรักโลกยังไง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ พูดถึงตัวกล่องสินค้าก่อนเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่า packaging ของเขานะคะทำมาจากวัสดุรีไซเคิลทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกล่องใส่สายชาร์จนะคะ ที่เราเนี่ยสามารถทำเป็นแท่นวางโน้ตบุ๊กได้ และตัวกันกระแทกของเขานะคะ ก็มีการขึ้นรูปมาจากเยื่อกระดาษรีไซเคิลนั่นเองค่ะ พอเปิดเข้ามาที่กล่องด้านในของเขานะคะ ก็จะเจอกับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เลยนะ กับ Acer Aspire Vero ค่ะ ตัวเครื่องนะคะทำมาจากพลาสติก PCR นั่นเองค่ะ รวมไปถึงดีไซน์ของเขาเนี่ยไม่มีการพ่นสีเลยนะคะ ยังช่วยลดคาร์บอนไดออกไซด์ได้อีกด้วย และด้านหน้านะคะก็จะมีดีไซน์ในการแกะรูป Acer ด้วยค่ะ และตัวเครื่องของเขานะคะ ต่อให้เราจับหรือสัมผัสเนี่ยก็จะไม่ติดรอยนิ้วมือเลย ด้านล่างของตัวเครื่องนะคะ ก็จะมีจุดยางกันลื่นมาให้ค่ะ เพื่อยกตัวเครื่องนะคะ ให้สูงจากพื้น ยางรองกันลื่นทั้ง 4 จุดของเขาเนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะคะ แถมยังมีพัดลมระบายความร้อนค่ะ มีโลโก้รูปโลกอีกด้วยนะ ก็เรียกได้ว่าบ่งบอกถึงการรักโลกมากๆเลย ส่วนลำโพงของเครื่องนี้นะคะ ก็จะอยู่ทั้งทางซ้ายแล้วก็ทางขวาเลยค่ะ การเชื่อมต่อฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็จะมี USB Type C 1 ช่อง Type A 2 ช่อง HDMI out 1 ช่อง แล้วก็ LAN อีก 1 ช่องค่ะ ด้านขวานะคะก็จะเป็น Kensington Lock นั่นเองค่ะ USB 2.0 Type A นะคะ แล้วก็ช่องเสียบหูฟังค่ะ ส่วนตัวเครื่องนะคะก็จะเป็นสีเทาสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ หน้าจอของเขาจะอยู่ที่ 15.6 นิ้ว 1920 x 1080 Full HD นะคะ Panel เป็น IPS ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาพหรือว่ามุมมองของโน้ตบุ๊กรวมไปถึงสีสันเนี่ยก็ตามมาตรฐานทั่วๆไป สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกนะคะ ไม่ว่าจะทำงานดูหนังฟังเพลงก็สามารถใช้งานได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีกล้องเว็บแคม HD 720p ค่ะ และยังมี Acer Purify Voice นะ ตัวนี้จะช่วยลดเสียงรบกวนนะคะ เหมาะกับการเรียนออนไลน์หรือประชุมก็ทำได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้น และดีไซน์ของเขานะคะยังจะแตกต่างจากรุ่นอื่นๆอีกด้วยค่ะ ซึ่งดีไซน์คีย์บอร์ดของเขาถ้าเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะ ตัว R แล้วก็ตัว E นะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองค่ะที่เห็นชัดมากๆเลยนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยบ่งบอกถึง reuse recycle แล้วก็ reduce นั่นเองค่ะ และเขานะคะยังมีไฟสีขาว LED บนคีย์บอร์ดนะคะ มีปุ่ม numpad ค่ะ มีปุ่มสแกนนิ้วเป็นจุดสีดำตรง touchpad นั่นเองค่ะ ส่วน CPU นะคะก็จะเป็น Intel Core i5-1235U นั่นเองนะคะ RAM 8 GB Storage ของเขานะคะก็จะเป็น PCIe 4.0 NVMe M.2 SSD 512 GB น้ำหนักของตัวเครื่องจะอยู่แค่ 1.76 กิโลกรัมเท่านั้นนะคะ ส่วนการเชื่อมต่อก็จะรองรับเป็น Bluetooth 5.2 แล้วก็ Wi-Fi 6 ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับโน้ตบุ๊ก Acer Aspire Vero ตัวนี้นะคะ ทั้งในเรื่องของดีไซน์ body หรือว่าสเปคการใช้งานที่ครีมได้แนะนำให้เพื่อนๆไป เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยอยากจะรักโลกพร้อมกับครีมเลยไหมล่ะ ตัวนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าดีไซน์ของเขาวัสดุเนี่ยทำจากธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะ และถ้าใครได้ลองเจ้าโน้ตบุ๊ก Acer Aspire Vero ตัวนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่าคุ้มที่สำคัญได้ใช้โน้ตบุ๊กแถมรักโลกอีกด้วยใครที่ได้เจ้าตัวนี้ไปครอบครองบอกเลยว่าไม่มีผิดหวังค่ะ ราคาของเขาจะอยู่ที่ 18,990 บาท รับประกันให้ถึง 2 ปีเลยนะคะ สามารถผ่อน 0% ได้นานถึง 10 เดือนเลยค่ะ บอกเลยนะทั้งในเรื่องของดีไซน์หรือว่าสเปคเนี่ยคุ้มมากๆเลย และใครนะคะที่สนใจ Acer Aspire Vero นะคะ รวมไปถึงสินค้าอื่นๆจากทาง JIB ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.jib.co.th นะคะ หรือว่า Line @JIB Online สั่งครบ 3,000 มีบริการส่งฟรีตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ เพื่อนๆ นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆ ชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ